ฮึฮึฮึพี่น้องได้บ่ เอาเอาให้ได้เด้อครับผมพี่น้อง อุ้ยปลาตะเพียนแม่ไงเลยครับนี่เอา เอาจังได เอาจังได พี่น้องได้แม่ไปปลาตะเพียนแม่ไงเลยครับฟุก ถือว่าช็อตเด็ดเลยมือนี่เอาให้ได้เด้อเจ้า เอาได้เด้อ เอาได้เด้อเอาเอาจังไดเอาจังไดพี่น้องมาทางอาจิตตก อย่าให้มันตกไปทางนั้นน่ะ โอ้ มือนี้ว่าบ่ได้เด้มือนี้บ่หมานมัน เอาห้วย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 ได้บ่นออย่าเฮ็ดเล่นนะเข้ากล้องดิเข้ากล้องดิ <laughs> เข้ากล้องเออพี่น้องถือว่าเป็นช็อตเด็ดเล็กๆน้อยๆครับมือนี้บุ้ย ป๊าด
ยอดครับ
สุดยอดบ่ครับผมอันนี้ไม่ได้ตั้งใจถ่ายนะครับเพิ่นบอกว่าบ่ได้ผมเลยบ่ถ่ายเลยมือนี้ มันไหนยังยกขึ้นมาต่อหน้าต่อตาครับผมเบิ่งเอา ป๊าดเป็นกิโลบ่นี่นั่น
แม่นบ่
ดีหลี ใส่ตาสั่ง
นี่แล้วก็สั่งนี่แล้ว
ตาสั่งตาสั่ง
โอ้แต่สั่งอยู่ทั้งรถหมดครับ
เอ้ยขอบ ตาสั่งทั้งรถเดี๋ยวผมเอาไปสั่ง
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มเด้อพี่น้องช็อตเด็ดเลยครับผม บ่ต้องเป็นคลิปเลยครับ ผมว่าประมาณ โอ้บ่ถึงดอกครึ่งโล ประมาณครึ่งโล ช็อตเด็ดช็อตเด็ดครับผม แต่สั่งเลยครับผมพี่น้อง เอ๊ะมูมันป่าจะเริ่มมาแล้วบ่นี่ เอาหาขีดเด้อยังต่ำ พี่น้อง <laughs> ของเพิ่นดูในงานเขาเลย <laughs> โอ้ นี่ หกขีดเจ็ดขีดเจ้าแปดขีดกว่า พี่น้อง เป็นไงครับผมนี่ ช็อตเด็ดเลยครับผมนี่เกือบเก้าขีดนี่ แปดขีด เกือบเก้าขีดครับแปดขีดจุดเจ็ดจุดแปดผุนพี่น้อง เอาเอาไปไว้ใช้ระบาดนี่ เอาไว้ผมน้ำกันเจ้าคุณบ่ ฮะ มาเอามาเอา <laughs> พี่น้อง <laughs> ช็อตเด็ดช็อตเด็ดเลยครับผมอี <laughs> แปดขีดกว่าเกือบเก้าขีด แปดจุด แปดจุดแปด
แปดจุดแปด
เออ โอ้ สุดเด็ดช็อตเด็ดครับผมช็อตเด็ดมาทันพอดีเลยครับผม เอ้ย นี่ว่าจะบ่ทายแล้วมือนี่
เอาที่บ่ได้
ว่าจะบ่ทายแล้วมือนี่ใส่เฉยเลย
ย่างมาเล่นซื่อ
ได้ยัง อยู่ไสล่ะ อยู่ไสได้อยู่ไส โอ้ลูกชายเพิ่นได้ปะบึก
ที่แล้วปัญหา
เขาก็ขายหน่อยแท้
ไอ้แบบมันปล่อยไง
บ่เอาเอา
ไอ้ก็มินอ่ะ
เออเยี่ยมเลยครับผมอี ช็อตเด็ดครับผมพี่น้อง
โอ้ยเจ้ามันไปท้ายมันโตใหญ่เนาะ